สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมหวานค่ะ เป็นขนมหวานไทยๆนะคะ นั่นก็คือกล้วยไข่เชื่อมค่ะ ไปดูส่วนผสมนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกะทิสด ใบเตย แล้วก็กล้วยไข่ค่ะสำหรับวิธีการเลือกซื้อกล้วยนะคะ จะต้องใช้กล้วยที่ห่ามเท่านั้นนะคะ ไม่สุกจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปสังเกตจากสีนะคะ จะต้องมีทั้งเขียวและเหลืองในในตัวของกล้วยนะคะ จากนั้นจะเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งข้าวโพด และมะนาวค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ อย่างแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือเตรียมในส่วนของน้ำราดกะทินะคะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ ที่เราตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ต้องระวังนะคะ ไม่ให้กะทิเดือดนะคะ เพราะว่าถ้ากะทิเดือดเนี่ยอาจจะแตกมันได้ ซึ่งทางการทำขนมเนี่ยเราไม่ต้องการกะทิที่แตกมันนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คนนะคะให้เกลือละลาย สำหรับการทำขนมไทยนะคะ จะต้องใช้กระทะทองเหลืองแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมนะคะ ติดก้นกระทะ เราจะต้องให้กะทิเดือดนะคะ แต่ว่าเดือดเล็กๆพอนะคะ ไม่เดือดพล่านนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดพล่านเนี่ยแตกมันแน่นอนนะคะ ระหว่างนี้ก็จะต้องหมั่นคนนะคะ ให้เกลือละลายด้วย ตอนนี้นะคะกะทิก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำแป้งข้าวโพดไปละลายน้ำนะคะ จะได้แบบนี้แล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ ระหว่างนี้ต้องคนตลอดนะคะ เพื่อดูว่าเหนียวพอหรือยังนะคะ กับน้ำราดหน้า เป็นส่วนของกะทิเนี่ยจะไม่เหนียวข้นจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟเลยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องเอาส่วนของกะทิเนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะมาทำในส่วนของการเชื่อมกล้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาเริ่มในส่วนของการเตรียมกล้วยนะคะ เราจะต้องหั่นกล้วยออกนะคะ แบบนี้ หั่นหัวท้ายทิ้งนะคะ เสร็จแล้วใช้มีดนะคะ ผ่าเปลือก ทีนี้ก็แกะออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าปอกง่ายนะคะ จากนี้ก็นำกล้วยไปแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ คือผ่ากล้วยออกตรงกลาง และสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือการเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมและการเชื่อมกล้วยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไป จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใบเตยนะคะ เราก็จะต้องมาขมวดให้เป็นปมนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เราจะต้องรอให้น้ำตาลละลายหมดก่อนนะคะ ถึงจะใส่กล้วยลงไป ตอนนี้นะ น้ำเชื่อมของเรานะคะ ก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะต้องรอนะคะ ให้กล้วยเนี่ยเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลืองเข้มนะคะ สำหรับการทำขนมไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากนะคะ แต่ว่ารสชาติก็เป็นเอกลักษณ์ทีเดียวนะคะ ถ้าสามารถทำเองได้ก็ลองทำดูนะคะ และตอนนี้นะคะ กล้วยที่เราเชื่อมไว้แล้วนะคะ ก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะต้องปิดแก๊สนะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ เทคนิคนี้นะคะ ก็ช่วยให้น้ำเชื่อมไม่ตกผลึกนะคะ นี้ใส่แค่เสี้ยวเดียวนะคะ ก็ไม่มากพอที่จะทำให้น้ำเชื่อมหรือกล้วยที่เราเชื่อมไว้เนี่ยเปรี้ยวนะคะ แต่ช่วยสำหรับการที่ทำให้น้ำเชื่อมไม่ตกผลึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องนำกล้วยนะคะ มาจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของกล้วยไข่เชื่อมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาราดกะทินะคะ ไว้ด้านบนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะสำหรับขนมไทยจานนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ